คำนี้คือคำว่าอะไร อ่ะ ไปแล้วไอ้ตัวนั้นไม่ดูแล้วมั้ง อ่ะปั๊ม
ผีหัวขาด
ผีหัวขาด
โอ้อะไรอ่ะมันวิบได้มันต้องตอบอ่ะ
คำนี้มันจะอินดี้นิดนึง
โอ้โห
ได้ปะมีในหัวยัง
หัวโปกเหรอ
อะไรนะ
หัวโปก
สไตล์หมวกมาแล้วมา
ใช่หรือเปล่าวะมันจะใช่เหรอ
ฮิปฮอป
เฮ้ยยังไม่ถูกโดนแน่โดนขโมยแน่ไอ้ปั๊ม
ฮิปโปเหรอ
ฮิปโป
โอ้ย
ใส่หมวกแบบฮิปฮอปไงคำต่อไป สังเกตก่อนนะเดี๋ยวตอบมาก่อนถ้ามี keyword เดี๋ยวช่วย
ปีกหมด
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปซื้อปีกให้ปาล์มก่อน
keyword อยู่ที่ปีกเว้ยเพราะว่า
ขายปีก
เฮ้ยขายปีกไอโลได้
โซนนี้แปลว่าหมดหรือว่าขายวะ
ก็ขายหมดนั่นแหละถูกแล้ว
ขายหมดแล้วถูกแล้วต่อเลยนะ
เชื่อเลยวะนะ
ให้จัดเลยจริงๆไม่ใช่
ม่อนแจ่ม
<laughs> มันมาแจ่มยังไงวะ
แอลมอน
แอลมอน
โอ้
สองเท่า คือคำว่าอะไร
คันธนาคารคานธนาคาร
ไม่ใช่ แม่งโดนคำผวนจนหลอนนะมีคำว่าคันอ่ะ
คันธนาคารมีเฮ้ยแปลว่าใกล้เคียง
ได้ไหม
คันแบงค์พัน อันนี้ make sense เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คันแรกธนาคาร
มันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่
ยอมเหอะ
ยอม
คันอันเนี้ยเอาไปทำอะไรที่นี่ส่วนใหญ่ที่นี่เราเขาทำอะไร
คันทองคองธรรม